สวัสดีค่ะ ยายอินดี้นกกระจอกหัวฟู วันนี้ยายอินดี้จะมาชวนกินเจค่ะ กินเจอะไรล่ะ วันนี้จะมาทำกระเพราเห็ดเจกระเพราเห็ดเจง่ายใช่ไหมคุณบอกโอ๊ยใครก็ทำได้ใครก็ทำได้นั่นแหละ แต่อยากจะบอกว่าเห็ดมันมีประโยชน์เยอะมาก คุณรู้ไหม แล้วเนื้อมันน่ะก็เหมือนเนื้อสัตว์ด้วย เนื้อในของเห็ดมันนะแล้วประโยชน์มันเยอะ และ ในนั้นที่ยายอินดี้ชอบมากก็คือที่ชอบกินก็คือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่เนี่ยค่ะ ช่วยทำให้ไม่เป็นมะเร็งด้วยนะคะ และก็ไม่มีไขมันค่ะ ไม่ทำให้อ้วนลดความอ้วนได้ ขอบอกหุ่นดีไงจ๊ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกะเพราเห็ดกันเลยค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีนะคะ เห็ดเนี่ยที่มีอยู่รอบบ้านเราเนี่ย เห็ดแต่ละชนิดความแตกต่างไม่เหมือนกัน ประโยชน์ก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเอามารวมกันประโยชน์มันเยอะมากเลยคุณ มันยาดีๆตัวหนึ่งที่บำรุงร่างกายของเรานี่เอง เห็ดหอมลงก่อนเลยค่ะ นาบกับกระทะให้เหลืองให้หอมแล้วค่อยใส่น้ำมันนะคะ ที่เหลือตามเลยค่ะ
เห็ดที่เหลือตามเลยค่ะ ผัดเห็ดให้เหลืองหอมก่อนนะคะด้วยไฟแรงๆค่ะเพราะว่าเห็ดเขาเกิดจากเชื้อราค่ะ
และเหลืองก่อน นะคะ ค่อยใส่พริกทีหลังค่ะ เพราะเห็ดเราต้องทำไฟแรงๆให้มันสุกค่ะ เพราะว่าเขาเกิดจากเชื้อราจ้า เหลืองแล้วค่ะ ใส่พริกเลย ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ สีสวยเลยปรุงเลยค่ะ ผงเห็ดค่ะ ปลาแดง ซอสเห็ดหอมประมาณ1ช้อนโต๊ะ สิ่งที่เราจะใส่คือถั่ว กะเพราค่ะ ใส่เยอะๆค่ะ